สวัสดีครับ มาเจอกับอาจารย์เจอรี่พยากรณ์ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเป็นว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนเกิดอาจารย์ฝาก Happy Birthday หรือสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ นะ เดือนเกิดเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดือนเกิดเดือนนี้มีแต่ความวุ่นวาย วุ่นวายเกี่ยวเรื่องการใช้ชีวิต วุ่นวายเกี่ยวเรื่องการงาน วุ่นวายเกี่ยวเรื่องส่วนตัว วุ่นวายเกี่ยวทุกๆเรื่อง ทุกๆเรื่องจะมีเข้ามาตลอดเวลา จะต้องมีกิจกรรม มี adventure มีจะต้องมี activity อะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาในช่วงเดือนนี้ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ไม่เคยอยู่นิ่ง <coughs> หรือจะไม่ได้มีการอยู่นิ่งตลอดเวลา จะมีเรื่องเข้ามาตลอดเวลา คำว่าเรื่องฟังดีๆ เลือกเรื่องที่มันดีนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเลือก เรื่องเรื่องที่มันดีนะ เพราะว่าจะมีทุกๆเรื่องที่จะเข้ามา และที่สำคัญก็คือ มันมีภาพ อาจารย์ไม่ได้มอง อาจารย์มองไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจของแต่ละบุคคล เรื่องของความรัก ความรักของแต่ละคนบางทีอาจจะเจอคู่ใหม่ก็ได้ บางคนอาจจะเลิกกันก็ได้ หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นรักกัน บางคนอาจจะมีแววแต่งงาน มันมีการที่แบบว่าสุดโต่งได้ทุกเรื่องในเรื่องของความรัก หรือความต้องการ บางคนอาจจะ เอ่อเจอใครใหม่ก็ได้ ก็ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักจากค่อนข้างเร็วมากๆนะ จากค่อนข้างเร็ว แต่ในเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตการทำมาหากินอาจารย์ก็ลองบอกก่อนนะครับว่า ในทิศทางนี้ การทำงานหรือในเรื่องของการเดินทางก็มีนะ แต่ในเรื่องของการที่ไม่อยู่ ชาวราศีพิจิกเนี่ยตอนนี้ มันเป็นภาพของความวุ่นวายอาจเป็นภาพของการไม่อยู่นิ่ง เอาเป็นว่าเดือนหน้าเนี่ย ถ้ามันไม่อยู่นิ่งจริงๆแล้วอ่ะก็ปรับให้มันเป็นโอกาสให้กับชีวิต ถ้ามันดูแล้วมันโอ้โหมันวุ่นวายตรงนั้นมันก็นู่นนี่นั่น บางครั้งอาจจะเราอาจจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ หรือบางครั้งอาจจะเอาประสบการณ์ตัวเนี้ยมาทำให้ชีวิตมันดีขึ้น หรือชีวิตมัน เคยเรียบง่าย บางทีชีวิตมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราต้องการ แต่ณบัดนี้หรือหลังจากเนี้ย เอาเป็นว่าในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้เราเก็ตไอเดียว่า เออ ถ้าเราจะแพลนอนาคตว่าแบบนี้ หรือไอ้แบบเนี้ยเราสามารถที่จะ ไปกับมันได้ หรือทำมันได้ หรืออนาคตสามารถที่จะเอาตรงนี้เป็นตัวหลักเข้ามาในชีวิต หลังจากดูแล้วมันเป็นงานเสริมได้หรืออะไรเนี้ย แต่ว่าหลังจากนี้มันอาจจะเป็นงานหลักของเราก็ได้ หรือมันจะบางทีแบบว่าไอ้ตรงนี้มันทำให้เสริมดวงชะตาในทิศทางที่มันดีขึ้นก็ได้ เออ มันจะเป็นไอเดียใหม่ๆ ทำให้เรา มองถึงฟิลในอนาคต ก็ได้นะครับ มา เริ่มจาก เริ่มจากการเสริมดวงชะตาตัวเอง อาจารย์พยายามที่จะให้เร็วที่สุด เสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับ ในเดือนหน้านะ ในเดือนหน้าสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจารย์ขออย่างเดียวทำเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก เพราะฉะนั้นอยากที่จะให้เดือนพฤศจิกเนี่ยเป็นเดือนแห่งความมั่นคงไม่เหลวเป๋วไม่คว้าน้ำเหลวไม่ไม่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ที่มันไม่เป็นหลักไม่เป็นทางไม่เป็นทิศไม่เป็นทาง เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะบอกเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพิจิก ถ้าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล อาจารย์ขออย่างเดียวทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูก และฟัน กระดูกและฟันเท่านั้น นะครับ จะดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิก ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือแพทย์ก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและฟันทำได้หมดทำในส่วนงานนี้นะครับ แล้วก็อนุโมทนาแล้วกรวดน้ำ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะแต่เราเราห้ามเดือดร้อนนะครับ เราห้ามเดือดร้อนนะบอกก่อนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามีโอกาสไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกราบไหว้พระนะครับ อาจารย์ขออย่างเดียวว่าเดือนหน้านะครับสำหรับเดือนหน้า ให้ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์สีทอง องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์สีทองได้ทั้งหมดนะที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้มีสีทองเยอะแยะ หรือจะเป็นพระปราปรางนะครับปรางห้ามญาติ เท่านั้นนะ ถ้าอะไรสะดวกที่สุดอาจารย์ไม่ได้บอกว่าโอ้โหมันจะต้องฟิกว่าจะต้องนู่นต้องนี่นะอะไรก็ได้แต่ถ้าถ้าให้ดีที่สุดก็จะเป็นปางห้ามญาติ นะครับ ไปหา search ดูจะเสริมดวงชะตาดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับ ชาวราศีเนี้ย เดือนหน้าจะต้องเสริมดวงชะตากับปางห้ามญาติเท่านั้นนะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลอ๋อเดี๋ยวก่อนถ้าปางห้ามญาติเนี่ยอาจารย์ขออย่างเดียวว่าเหรียญนะครับเหรียญที่จะต้องเตรียมไปนะครับ คำว่าเหรียญของอาจารย์คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นนะครับเตรียมไปแค่หนึ่งเหรียญพอ หนึ่งเหรียญจะเป็นสิบบาทก็ได้ได้หมดขอขอเหรียญเดียวนะขอที่เหรียญเดียว เหรียญเดียวเท่านั้นจะเหรียญบาทก็ได้ บอกกล่าวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุเวลาเกิดนะครับบอกว่าวันนี้ลูกตั้งใจ ที่จะมาขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรอำนวยชัยให้กับลูกเกี่ยวกับเรื่องที่ลูกจะขอณบัดนี้ไล่ไปเลยว่าอยากจะขออะไรแต่การขอต้องขอในหลักในความเป็นจริงนะบอกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีอ่ะเดี๋ยวก่อน เรื่องของวันมงคล เดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะเข้ามาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องความฝันเรื่อยๆนะ บอกก่อน วันมงคลเริ่มต้นที่วันที่ สิบสี่ นะครับ เริ่มก็ช้ากว่าคนอื่นเลย สิบสี่ จะดีที่สุด แล้วก็ วันที่ สิบสี่ วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด จะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิก ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดี วันนี้อาจารย์ไปแล้วนะ สวัสดีจ้ะ